มันจะมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ บางคนไม่ได้อยู่หน้าคอมนะครับทำยังไง ถอนเงิน Rebate นะครับจากบนแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราเข้ามาหน้าหน้าต่างตัวของหน้าโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดกดโปรโมชั่นจะไม่เห็นนะ ให้มาเลือกตรงหน้าโปรไฟล์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงหัวข้อ ไอ บี นะครับ มันก็จะขึ้นโชว์จำนวนเงิน Rebate ที่เรามีทั้งหมดมาเช่นเคยนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ เราก็จะกดคำสั่งถอนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเลือกถอนจำนวน ห้าร้อย ดอลอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลภายในนะครับก็อยู่ตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดส่ง ไม่นานครับ เดี๋ยวเงินก็เข้า โอเค คำสั่งถูกดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากตรวจสอบธุรกรรมนะครับ ก็เข้าไปตรงประวัติ โอเค นะครับ แล้วก็มาดูตรงประวัติการถอนเงินนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมี ห้าร้อย อันแรกซึ่งเป็นการถอนบนหน้าเว็บไซต์ แล้วก็อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เพิ่งถอนไปเมื่อสักครู่นะครับ เงินก็น่าจะเข้าอีกแล้วนะครับ เงินน่าจะเข้าอีกเป็นที่เรียบร้อย อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ยอดเงินในบัญชีผมมีอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน แล้วนะครับ จากหลังจากที่ถอนมาจำนวน เอ่อ รวมๆกันเนาะ ประมาณ พัน เหรียญนะครับ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้นะครับ ก็เป็นการอธิบายวิธีการถอนเงิน Rebate นะครับ สั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายนะครับ อ่ะ คำสั่งแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ วิธีการถอนเงินเขา เขาก็จะมีการบอกอธิบายมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ EA Eternal ถ้าเกิดครั้งหน้านะครับ มีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาคอยอัปเดตคลิปวิดีโอต่างๆ ให้กับทุกคนได้ใช้งานกันอย่างง่ายๆ เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ support พวกเรามาโดยเสมอนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ